วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงพ่อเอง กับพระ สามสี่ห้าองค์ห้าหกองค์ ออกจากวัดตั้งแต่วันที่สิบสี่นะลูกหลาน ตั้งแต่เช้ามืดของวันที่สิบสี่ ออกไปตั้งแต่ตีห้าแล้วครับ ทางวัดโพธิสมพร นิมนต์ บิณฑบาตตอนเช้า ก็พี่น้องชาวอุดรโอ้มากมาย รับบาตรบิณฑบาต รับไม่ไหว คนมันมาก และอีกอย่างหนึ่งวัดก็แคบอีกต่างต่างหาก จากนั้นก็ฉันจังหันที่วัดโพธิสมพรพอฉันเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ไป เพราะเขาจะยึดเคลื่อนย้าย สรีระสังขารหลวงปู่ประมาณสักบ่ายสองโมง แต่หลวงพ่อก็คิดว่าบ่ายบ่ายโมงจะเข้ามาหลวงพ่อก็เลยไปพักที่ วัดรวมธรรมวัดของรัฐท่านรัตนอำเภอเพ็ญ เพราะห่างไกลจากตัวอุดรประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลเกือบสามสิบมั้ง ถ้ามาวัดเราก็ไม่ไหว กว่าจะออกไป หลวงพ่อก็เลยไปพักอยู่ที่วัดท่านรัตนก่อน พอตอนบ่ายโมงฝนเทลงมาอีก ทั้งฟ้าทั้งฝน ฟ้าเขา ร้องสนั่นหวั่นไหว หลวงพ่อก็เลยไม่ออกมา พอออกไปก็เดี๋ยวจะไป ตากฝนมาอีกเดี๋ยวเป็นหวัดเป็นไออีกอายุของหลวงพ่อไม่ใช่พระน้อยพระหนุ่ม ก็เลยไม่ไม่ได้ออกไป วันที่สิบสี่วันที่สิบห้าเช้าบิณฑบาตฉันที่วัดรวมธรรม แล้วก็ประมาณสัก บ่ายสองโมง เขาจะมี การสวดทักขิณานุปทานงานศพแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้ออกไปอีกเพราะว่ามีนัด ช่องสิบเอ็ด เขามา จะมาสัมภาษณ์ เกี่ยวกับ องค์หลวงตามหาบัว แต่ตามไม่จริงหลวงพ่อคิดว่าที่แรกคิดว่าเขาจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ งาน หลวงปู่กับองค์หลวงตา เป็นสหายธรรมกันอย่างไรเนี่ยเราคิดว่าหลวงพ่อก็ตั้งประเด็นนั้นไว้ไว้นะ <coughs> ก็เลยคิดคิดหาข้อมูลจุดนั้นไว้ <coughs> แต่พอมาจริงๆไม่ใช่ เขามา ต้องการข้อมูลขององค์หลวงตา เขาบอกว่าต้องการประวัติ พระเถระ ที่ ที่ราบสูงก็คือแถบ หนองคายอุดร เลยแถบนี้แหละ ที่ราบสูงของ ประเทศ ท่านมีประวัติอย่างไง เขาก็ให้มาถามหลวงพ่อหลวงพ่ออืม <laughs> ก็เลยเบนประเด็นไปอีก ก็ให้สัมภาษณ์เขาประมาณ นี่นะวัน ที่สิบห้าตอนบ่ายสองโมงกว่า แล้วก็วันที่สิบหกเมื่อวาน บิณฑบาตฉันเช้าที่วัดรวมธรรม พอเสร็จแล้วก็ ออกมาเพื่อรถกลัวรถจะติดเพราะมันเป็นงานใหญ่ ออกมาตั้งแต่สิบนาฬิกา พอมาถึง วัดโพธิสมภรก็เกือบเที่ยงเหมือนกันนะ เพราะว่าคนมันเยอะทีนี้รถติด พอเข้าไปนั่งแล้วก็ ฟ้าฝนก็หยุดไม่มีแต่พอจะเริ่มงานฝนก็ เริ่มปล่อยๆ <laughs> โอ้ฝนเทลงมาเมื่อวาน แต่ตามไม่จริงตั้งแต่หลวงพ่อไปนั่นน่ะ ไปอำเภอเพ็ญฝนเมืองอุดรตกผิดปกติ พอเสร็จเมื่อวาน เมื่อวานก็มีทางฝ่ายบ้านเมืองก็คือพระองค์พา พระองค์พาเป็นองค์ประธาน พระองค์พระองค์พาน ครับสมัยหลวงปู่ท่านมาประทับที่อุดร ท่านก็รู้จักมักคุ้นกับองค์หลวงปู่หลวงปู่ก็ถือว่าเป็น หลานๆของท่าน เข้ามาวัดโพธิสมภรบ่อย แต่เมื่อหลวงปู่ ล่วงลับดับขันไป ก็ทูลพระองค์ท่านมาเป็นขอเป็นประธานงานศพของหลวงปู่ ท่านก็ได้เสด็จมาเมื่อวาน รู้สึกว่าโอ้การต้อนรับเป็นไปด้วยความ อุ่นหนาฝาคั่งแต่ฝ่ายบ้านฝ่ายพระสงฆ์ ก็มีเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ เสด็จ แล้วก็มีสมเด็จพระวรรณรัตน์ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศ แล้วก็พระ เจ้าคณะภาคทั้งแปดทั้งแปดทั้งเก้าทั้งสิบ มาพร้อมกัน แล้วก็กลุ่ม กรรมการมหาเถรสมาคมมามากสรุปแล้วก็คือพระเถระผู้ใหญ่มาจากส่วนกลางมากเมื่อวาน เพราะหลวงปู่เป็น รองสมเด็จ แล้วก็เป็น ฝ่ายปกครอง เพราะนั้นทั้งฝ่ายปกครองทั้งฝ่ายคณะสงฆ์ก็ ท่านก็ให้มาให้ความสำคัญมาก แต่ฝ่ายกรรมฐานก็มากอีกเหมือนกัน เพราะเป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา เพราะองค์หลวงตากับหลวงปู่ใหญ่เนี่ยก็ ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นสหายธรรมหรือเป็นสหธรรมิก ห่างกันสามปีหรือสี่ปีหลวงพ่อจำไม่ไม่แม่น หรือสองปี ห่างจากหลวงตานะการบวชนะ เพราะนั้นก็เป็นว่าสูสีกันนั่นนะ อายุพรรษาใกล้กัน ถ้า ถ้าสมัยเป็นหนุ่มก็คือเรียกว่าคู่บาคู่บานั่นนะ แต่นี้พอใหญ่ขึ้นมาแล้วกันต่างอนต่างเรียกหลวงปู่ หลวงปู่วัดโพธิ์ก็เข้าไปหา หลวงตาบ่อยบางทีหลวงตาก็ออกมา มาเยี่ยมหลวงปู่บ่อย ไปมาหาสู่กัน บ่อยอยู่สองสองท่านนะ เพราะนั้นพวกเราในฐานะลูกๆหลานๆขององค์หลวงตา ก็ให้ความสำคัญในเมื่อเคารพในองค์หลวงตาก็เขาต้องเคารพ ในหลวงปู่ด้วย เหมือนกับ เรา พ่อของเรามีมีเพื่อน ทางภาษาอีสานเขาว่าพ่อเสี่ยวนะ ก็ว่าเป็นเสี่ยวกันกับพ่อนะ ในเมื่อ พ่อของเราให้ความสำคัญกับเพื่อนของท่าน ลูกหลานของเราก็ให้ความสำคัญใน เพื่อนของพ่อนะ ลักษณะอย่างนั้นแหละ พวกเราก็เข้าไปหลวงพ่อก็ให้ความสำคัญหลวงปู่มากๆนะ เพราะสมัยก่อน เมื่อหลวงปู่เข้าไป วัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้ต้อนรับขับสู้องค์หลวงปู่ มาเห็นหลวงปู่มาแล้วกันนะไปรับย่ามไปรับอะไรหลวงปู่มีอะไร ท่านต้องการอะไรเราก็เข้าไปกราบเรียนองค์หลวงตาล่ะ ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ท่าน มาเยี่ยมพ่อแม่ครูอาจารย์จะรับที่ไหนครับผมเออเอารับศาลาเออเอารับมากุฏิเราก็ได้ อ่า ทีนี้ก็ส่งท่านพอส่งท่านแล้วท่านก็ขึ้นไปคุยกันละทีนี้ สนทนาปารภกันอันนี้แหละคือ เมื่อวานนี่ก็ นี่แหละ แต่วันที่สิบ สิบห้านะตอนเย็นประมาณสวดอภิธรรมเสร็จแล้วประมาณทุ่มครึ่งนะ เขาก็นิมนต์หลวงพ่อเป็นองค์แสดงธรรม โอ้คนมากจริงๆแต่เขาก็บอกมากระซิบกระซาบว่า จะมีการแสดงธรรมสามองค์ครับ หลวงพ่อ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้หลวงพ่อทำเวลาสักหน่อยก็ดีเราอืม เราก็ควรไม่ควรจะกินเวลาของผู้อื่น <laughs> ในเมื่อหลวงพ่อเทศดึกขึ้นไป ก็ทำให้พี่น้องประชาชน แตกฮือหนีไปหมด หลวงพ่อก็เลยพยายามทำเวลาให้สั้น ประมาณสักยี่สิบกว่านาทีมั้งหลวงพ่อกะว่านะ จากนั้นหลวงพ่อก็ได้เทศนาแต่ไม่ได้เต็มที่หรอก คล้ายๆว่าอ้างเหตุผลแบบ รวบรัดรวบรัดรวบรัด อันไหนที่ควรจะรับรู้รับทราบแต่ให้เข้าใจ ให้เข้าใจในเรื่องนั้นๆแต่ไม่ให้ยื่นเยอะ แต่ให้เข้าใจ หลวงพ่อเทศเมื่อ วันที่สิบห้าเย็น จากนั้นก็ไปพักที่วัดรวมธรรมอย่างเก่า ปงเช้าก่อนนะ ได้มาอย่างที่ว่านะ แต่เมื่อวาน โอ้ฝนตกกว่าจะเสร็จ ศาสนพิธีได้ หลวงพ่อก็ออกมาจากนู่นประมาณจะเกือบ ห้าโมงมั้ง แต่ตามปกติเขาจะไม่ให้นั่นแหละ หลวงพ่อก็ถามถามพวกรปภพวกนะ ถ้าหลวงพ่อจะออกก่อนได้ไหม เพราะ มันก็หลายสายนะ มันมีหลายสาย แต่สายองค์พระองค์พาจะเสด็จนะเขาคงจะไม่ให้ออกนะแต่เราออกไปทาง ทางอื่นทางด้านหลังเพราะมีหลายสายเราก็ขอออกเขาก็อนุญาตให้ออกมาพ่อก็ออกมา มาถึงวัด โอ้มืดค่ำนะลูกหลานนะเมื่อวานเนี่ย ถ้าหากว่า ถ้าหลวงพ่ออยู่องค์เดียวนะ หลวงพ่อคงไม่มาฉันอย่างหันวันนี้คงจะพักผ่อนต่ออีก <laughs> โอ้รู้สึกมันเพลียๆเหมือนกันนะเหนื่อย <laughs> แต่นี่หลวงพ่ออยู่กับลูกกับหลานหลายๆคนนะ ลงมา <coughs> พบลูกหลาน แต่ถึงยังไงก็ตามที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวให้ฟัง อันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่ง ให้ลูกหลานได้รับรู้รับทราบว่ายุคนั้นสมัยนั้น หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่หลวงตาเป็นยังไง ฝ่ายปกครองบ้านเมืองฝ่ายคณะสงฆ์เป็นยังไงฮะ ที่ ท่านลูกหลานได้ฟังต่อไปภายภาคหน้านะลูกหลานก็จะได้ รู้แนวทางว่า ยุคนั้นสมัยนั้น ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร แต่ถึงยังไงก็ตามนะลูกหลาน ยุคไหนสมัยไหนก็เถอะต้องยุคปัจจุบันนะสำคัญ พวกลูกหลานอยู่ในยุคปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้นะ เป็นโอกาสทองเป็นเวลาทอง มันอดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านมาแล้วเป็นบทเรียนเท่านั้นเอง ดีหรือชั่วมันเป็นบทเรียน อดีต อนาคตวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ มันก็ยังไม่ถึง มันจะเป็นอะไรจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้ อนาคตจะไปหวังอนาคต อดีตที่ผ่านมาแล้วเป็นบทเรียน ดีหรือชั่ว เราควรจะเรียนยังไงที่ผ่านมา อันนั้นเรียกว่าอดีต แต่มีคุณค่าจริงๆคือปัจจุบัน ปัจจุบันนจิตปัจจุบันนธรรม จุดนี้เป็นจุดที่ พวกเราควรจะใส่ใจของตนเองอยู่เสมอ ก่อนที่มันจะดีในอนาคตมันก็ต้องผ่านในปัจจุบันไปก่อน ถ้าเราปุบปับขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เราด่าขโมงชงเสงเตะซ้ายเตะขวาเอามีด ไล่แทงฟันหัวคนอื่นเข้า ปัจจุบันทำตนไม่ดี อนาคตวันพรุ่งนี้มันก็จะดีได้อย่างไรเขาก็ต้องจับเข้าคุกเข้าตาราง ผลที่สุดเป็นคนชั่วไปตลอดชีวิตเลย เพราะอะไรเพราะปัจจุบันในขณะนี้ เราทำตนไม่ดี เพราะฉะนั้นปัจจุบันขณะนี้เรา ควรจะโอปนยิโกตลอดเวลา ดูตนเองอยู่ตลอดเวลาข้าพเจ้าควรจะทำยังไง ควรจะคิดยังไงควรจะทำอย่างไรควรจะพูดอย่างไร ปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน ถ้าคนอยู่ในปัจจุบัน ดีแล้วไม่ต้องพูดถึงอนาคต อนาคตต้องดี แต่ถ้าว่าปัจจุบันไม่ดีและอนาคต ของเราเนี่ยไม่มีไม่มีทางที่จะดีได้เพราะตัวเองทำสิ่งที่มันไม่ดี คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีในปัจจุบัน เพราะนั้นขอให้พวกเรามองดูตนเองในปัจจุบันไว้ให้มากนะ มองดูตัวเอง ดูคุณงามความดีของเราในปัจจุบัน เราคิดดูซิว่าที่ผ่านมาเป็นบทเรียนนั่นนะ การเรียนของเรานะเป็นที่เพียงพอหรือยัง การศึกษาทางโลกทางโลกเราเพียงพอหรือยัง คุณงามความดีบุญกุศล ที่อดีตที่ผ่านมาเป็นเวลาถึงห้าหกสิบปีเนี่ย เราเป็นที่อุ่นใจหรือยัง ในเมื่อเราตายปุบปับในปัจจุบันเนี่ย เราอุ่นใจหรือยังว่าเราไปอยู่ณสถานที่ไหนดวงวิญญาณของเรา เราจะไปไหนเราจะไปเกิดที่ไหน บุญกุศลเราเพียงพอหรือยัง อันนี้เนี่ย ถ้าเราต้องคิดดูย้อนดูอดีตที่ผ่านมา ไม่มีใครที่จะรู้ ดียิ่งกว่าตัวของเราแต่ละท่าน เนี่ยตัวของเราแต่ละท่านนี่แหละมองดู ในอดีต สมมติว่าเรารักษาศีลประกอบคุณงามความดี ดูแลพ่อแม่ แล้วก็อยู่ในสัมมาชีพ จากนั้นก็ เรื่องสมาธิเราทำจิตใจให้สงบกี่ครั้ง เราเดินทางปัญญาวิปัสสนาตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ในอดีตที่ผ่านมา เป็นยังไง อันนี้ก็ ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะนั้นเมื่อเรานึกดูย้อนดูแล้วเออเรายังขาดตกบกพร่องอยู่ ในอดีตที่ผ่านๆมาปัจจุบันเราควรจะ ตั้งต้นใหม่ ไอ้ให้เข้มงวดกวดขันขึ้น เพราะชีวิตของพวกเราอย่างที่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน ชีวิตนี้น้อยนัก เกิดมาแล้วก็อนิจจังของไม่เที่ยงเกิดแก่เจ็บตาย ในที่สุด อันนี้ไม่ใช่เอาความตายมาขู่กันเพียงแต่บอกกล่าวให้ ได้รับรู้รับทราบว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆพระพุทธเจ้าท่านเตือนท่านบอกว่า ความตายนี่เป็นของเที่ยงแท้แน่นอน แต่ส่วนอื่นเป็นอนิจจัง โลกนี้เป็นโลกล้วนอนิจจัง แต่ว่านิจนิจจังนิจจังคือของเที่ยงแท้แน่นอนคือความตาย เกิดมาเท่าไหร่ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้เรื่องความตาย เกิดร้อยตายร้อยเกิดพันตายพันเกิดหมื่นตายหมื่นเกิดเกิดแสนเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นสรุปแล้ว นี่แหละ ในเมื่อมันเป็นลักษณะอย่างนั้น เรานึกดูเราก็กลัวบางคนไม่อยากจะนึกถึงความตายตัวเองกลัว พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าควรรำลึกถึงไว้อยู่เสมอเพื่อให้ คุ้นเคยคุ้นเชื่อง เพราะเราจะได้รู้จักวิธีการแก้ไขปรับปรุง ว่าควรจะแก้ไขอย่างไรเมื่อความตายจุดนั้นมาถึง ถ้าว่าเราไม่ระลึกถึงความตายเหมือนกับเราได้ยินว่างูงู งูอสรพิษ พอเราเห็นงูจริงๆโอ้โห ขนลุก จะหัวไวหัวใจวายตายเพราะเห็นงูกลัวงูนะ แต่ถ้าว่าผู้ใดศึกษาเรื่องของงูนะ พอเห็นงูเข้าจริงๆมันตัวใหญ่แล้วมันตัวเล็ก มันจะอยู่ในจังหวะไหนมันจะมาฉกเราได้ หรือว่ามันมาใกล้เราก็หาไม้เขี่ยออกไปให้ห่างๆเพราะอะไรเพราะเรารู้ เรื่อง กฎ เรียกว่าความ อากัปกิริยาของงูนั้น นี้ก็เหมือนกัน เรื่องความตายเรานึกคิดไว้อยู่เสมอ ข่าวนี้ก็ได้ยินหลวงปู่อายุร้อยสี่ปีที่ท่านมรณภาพเพิ่งพระราชทานเพลิงเมื่อวาน แต่เราเนี่ยอายุขนาดนี้ ไม่ใช่ว่าอายุถึงร้อยสี่ปีเหมือนหลวงปู่ เสียก่อนจึงจะจากไปไม่ใช่ คนน้อยคนหนุ่มก่อนหน้านี้เราเคยเห็นไหมเด็กตาย คนหนุ่มตาย น้อยกว่าเราตายแก่กว่าเราตายปานเราตายเห็นไหม เราก็เคยเห็น เพราะนั้นชีวิตของพวกเรา สรุปแล้วก็คือ ไม่ได้มีไม่ได้มี เอ่อเวลาไม่ได้ไม่มี จำกัด กฎเกณฑ์ ว่าจะถึงเวลาเท่านั้นเท่านี้ เพราะนั้น พวกเราท่านทั้งหลายที่ได้ยิน หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเนี่ยคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ พวกเราควรจะน้อมนึก จากนั้นก็ประกอบคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลการสั่งสมบุญกุศลไม่ใช่จะให้ทานอย่างเดียวนะ หลวงพ่อพูดไม่รู้กี่ครั้ง ไหว้พระอยู่ในบ้านก็ได้ไหว้พระ สวดมนต์แล้วก็สมาทานศีลห้าข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า และจากนั้นตอนเย็นมาก็นั่งภาวนาทุกวัน กำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธ ขณะที่นั่งภาวนาปิดวิทยุโทรทัศน์ เสียงทั้งหลายทั้งปวงปิดหมด อยู่ในความสงบ จากนั้นเข้าเป็นนั่งสงบนิ่ง ดูจิตใจของตนเอง วันละยี่สิบสามสิบนาทีได้ไหม วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง เเรา ให้ตัวเองจิตใจของเราพักผ่อนจิตใจพักผ่อน เพียงหนึ่งชั่วโมงได้ไหมหรือสามสิบนาทีได้ไหม หรือสิบนาทีได้ไหม ส่วนร่างกายของเราเนี่ย ทำงานอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน ถึงจะนอนอยู่ก็ยังหายใจเข้ายังหายใจออก แต่ส่วนจิตใจของเรานั้นปุ่งฟุ้งอยู่ตลอดขนาดนอนหลับเราก็ยังฝันไปอีก ละเมอเพ้อฝันอีกเอาเถอะให้ใจพักผ่อน ให้ใจนิ่ง กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพุทโธพุทโธพุทโธใจพักผ่อน ต่อไปใจของเราได้พักผ่อนใจของเราจะมีกำลังนะ ถ้าใจนิ่งนะใจใจใจมีกำลังนะศรัทธาญาติโยม ถ้าไม่เหมือนร่างกายร่างกายเนี่ยถ้าร่างกายไม่เคลื่อนไหวนะร่างกายหมดสภาพ มันต้องออกกำลังกาย เมื่อออกกำลังกายกายจะได้กำลัง แต่จิตใจของเราจะปุงฟุ้งซ่านหมดนะหมดกำลังใจ จิตใจหมดกำลัง จะต้องจิตใจให้พักผ่อนให้นิ่ง กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกจิตใจ พอจิตใจนิ่งสงบเท่านั้นแหละจิตใจมีพลัง จิตใจมีกำลัง คือทำจิตใจให้สงบ เพราะนั้นเรื่องร่างกายกับจิตใจเนี่ย คนละอย่างกันนะ อาหารกายอาหารใจ ถ้าเราศึกษาในหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะรู้ได้นะคณะสัตยาญาติโยม เอาต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะท่านนี้นะ สัพพะโร คาวินิมุตโต สัพพสันตาภวะ จิโต สัพพเว รมติกันโต นิ มุตโต จตุวังภวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ลิสานิ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนัตยานุภาเวนะ
รัตนัตยเตชะสา
โด คาโลกาพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจว
โนจาโภคังวุฒิจยสวา สาตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภวันตุเต